น้อง
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะประกายจะพาทุกคนไปเที่ยวเขื่อนอุบลรัตน์ไปดูวิถีชุมชน เขาทำอะไรกันบ้างรอบๆเขื่อน แล้วก็ไปดูร้านกาแฟ มีที่ไหนบ้างที่น่าเช็คอิน ประกายจะพาไปเที่ยว ตามไปนะคะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะประกายก็ได้ มาซื้อกาแฟร้านกาแฟข้างทางถนนเส้นมิตรภาพนะคะไปอุดรนะอันนี้ก็จะไปเขื่อนอุบลรัตน์ก็เลยแวะ ซื้อกาแฟก่อนค่ะที่ร้านเป็นร้านที่แบบโรแมนติกมากนะคะบรรยากาศดีธรรมชาติมากนะคะทุกท่านนะคะ นี่เป็นอีกสถานที่หนึ่งนะคะ ที่ประกายจะพาทุกท่านมาดูมาชมนะคะ เป็นสถานที่นำปลาจากเขื่อนอุบลรัตน์นะคะมาแปรรูปนะคะ เป็นอ่า ปลาส้มนะคะ แล้วก็ปลาแดดเดียวนะคะ และปลาร้าด้วยนะคะ เดี๋ยวตามไปดูนะคะทุกท่าน นี่ก็เป็นเรือที่ชาวบ้านนะคะ เรือออกหาปลานะ ช่วงเดือนนี้ก็ จะงดจับปลานะคะเป็นช่วงปลากำลังวางไข่นะคะ เดือนหน้าก็จับจับปลาได้แล้วนะคะ อันนี้ก็เรือชาวบ้านก็จะเอาเรือมาจอดไว้นะคะ แล้วก็นำปลาขึ้นไป อันนี้ปลานะคะปลาส้มที่นำขึ้นมาแปรรูปแล้วเป็นปลาส้มนะคะ ค่ะแล้วก็ อันนี้ปลาส้ม ปลาส้มที่ทำขึ้นมาเรียบร้อยแล้วค่ะน่าทานไหมคะทุกท่าน ตัวใหญ่ขึ้นมา แล้วก็เป็นปลาส้ม เลือกทานนะคะชอบแบบไหน ปลาจ่อมนะคะน่าทานมากนะคะ สดๆใหม่ๆนะคะ นี่ราคายังไงบ้างคะ
ส้มไข่ปลาค่ะ ไส้ปลาปลาจ่อมต้มจ่อมนะคะ อันนี้จะกระปุกอย่างเดียวสี่สิบบาทค่ะสามอย่างร้อยหนึ่งรวมได้หมด
ค่ะ นี่ราคา
อันนี้เป็นส้มปลาสร้อยค่ะ
ส้มปลาสร้อยขายยังไงคะ
ค่ะก็สี่สิบบาทเหมือนกันค่ะ
สี่สิบบาทเนาะ
ค่ะอันนี้ส้มปลานิลค่ะ
ส้มปลานิลค่ะ
ค่ะ
นี่ส้มปลาตะเพียน
อันนี้ปลาตะเพียนใหญ่ค่ะถุงละร้อย
ถุงละร้อยเนาะ
อันนี้ถาดละยี่สิบบาทค่ะ
อ่านี่เป็นส้มปลาส้มเหมือนกันแบบห่อ
ค่ะ อันนี้ปลาร้าสับ
ปลาร้าสับค่ะมี
ค่ะห้าสิบบาทค่ะ
เมนูหลากหลายมากนะคะเลือกได้เมนูเยอะมากแล้วก็มีปลาแห้งด้วย ปลาแห้งขายยังไงคะ
ห้าสิบบาทค่ะ
เอาห้าสิบบาทในปลาแห้งห้าสิบบาทไม่แพงค่ะไม่แพงนะคะ อันนี้ก็เป็นปลาปลาย่างใช่ไหมคะปลาย่างปลาย่างนะคะอันนี้ก็มีให้เลือกหลายอย่างนะคะว่าเราจะชอบแบบไหนนะคะอันนี้ก็เป็นปลา
ค่ะปลาย่าง
ปลานิลปลานิลนะปลานิลย่างเหมือนกันนะเอาไปทำเมนูได้หลากหลายนะคะ นี่ก็ปลา อันนี้ขายยังไงคะเนี่ยตรงเท่าไหร่
ร้อยบาทค่ะทั้งแผงนะคะ
โอ้หนึ่งร้อยบาททั้งแผงนะคะ ปลาส้มด้วย
ค่ะปลาส้มปลานิลค่ะไม่มีก้างค่ะ
อันนี้แบบอันนี้ได้ใช่ไหม
ค่ะอันนี้ถาดละยี่สิบบาทสามถาดห้าสิบค่ะ
เท่าไหร่รวมแล้วเนี่ย
อันนี้เป็นเก้าสิบบาทค่ะ
อันนี้
สี่สิบบาทสามถุงร้อยค่ะ
สามถึงร้อย
ค่ะ
ตังเขา
ตัวใหญ่ๆเลย
มีตังค์ไหมเอามาก่อน
เอาเพิ่มไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาอันนี้ก่อน
ค่ะ
ซื้อของกลับบ้านด้วยนะคะ อ่าน้องไอคิวค่ะร้านน้องไอคิวเนาะก็ได้ซื้อปลาส้มนะคะแล้วก็ปลาแห้งนะคะไปไปด้วยกลับบ้านไปด้วยนะคะอย่าลืมนะคะอ่า ทุกทุกคนนะคะถ้าได้มีโอกาสผ่านมาเส้นเขื่อนอุบลรัตน์นะคะบ้านท่าศิลาค่ะเป็นแหล่งที่จำหน่ายปลาแห้งปลาส้มนะคะปลาร้ามีทุกอย่างเลยค่ะ มาก็เชิญมาแวะได้น้องร้านน้องไอคิวนะคะ ร้านน้องไอคิวค่ะวันนี้ กายก็ได้ของกลับบ้านไปด้วยนะคะเยอะเลยนะคะทั้งปลาแห้งปลาส้มนะคะค่ะ ฝากด้วยนะคะอย่าลืมมาอุดหนุนนะคะนอกจากซื้อแล้วก็เจ้าของร้านก็แถมปลาแห้งให้ด้วยนะคะก็เนาะขอบขอบใจน้องเขามากนะคะ <laughs> ที่แถม ให้กลับบ้าน กายก็ได้พาทุกท่าน ไปชมไปดูนะคะที่ชาวบ้านเอาปลามาแปรรูปเป็นรูปแบบต่างๆนะคะ เดี๋ยวก็จบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยว คลิปหน้าประกายก็จะพาทุกท่านไปดูว่า มีอะไรบ้างนะคะเป็นแหล่งท่องเที่ยวหรือ สถานที่ต่างๆที่ในจังหวัดขอนแก่นนะกายก็จะนำมาฝากทุกท่าน นะคะ